โอ้โห รถรวม <laughs> ควันขาวเลยนะครับ ผู้ขับขี่ต้องสวมหมวกนิรภัยด้วยนะครับ
ทางนะครับสองร้อยหนึ่ง
สวัสดีนะครับ
เมตร ส่วนรุ่นต่างๆนะครับ เราจะวิ่ง สี่ร้อยสอง เมตรนะครับ
โอ้ผู้ใหญ่สมพร เท่มาก เราไปดูกันก่อน
อันนี้ทีมอะไรครับเนี่ย
นี่นะครับ ผู้ใหญ่สมพร
ไม่รู้ลงช่างครับ เฮ้ยผมผมเคยถ่ายอยู่เปล่าวะ
เดี๋ยวถ่ายใหม่ดิเคยถ่ายแล้ว
วัยรุ่นรวมช่าง
เออเดี๋ยวแล้วถ่ายใหม่ไปดิ
อืม นี่นะครับ รถสวยมาก ฟอร์มูล่า เสียตีบ่อปลา ตีไรเฟิล <laughs> หนีบขาเลยนะครับ มันหนักไหมพี่กันเนี่ย
ไม่เท่าไหร่ครับ
แต่ว่ามันยาว โอ้ สวยมากนะครับ
วัยรุ่นรวมช่างนะครับ
ยกล้อไปแล้ว โอ้ยกกันนี้เลยเหรอ่ะ <laughs>
เออดูนะครับ ฟอร์มูล่ามันเมืองไทย ผู้ใหญ่สมพรผู้ใหญ่ขาวอันนี้เขาเป็นอะไร
สปอนเซอร์ครับ
สปอนเซอร์
อ๋อ สปอนเซอร์
ครับสปอนเซอร์
เดี๋ยวต่อไปเจอผู้ใหญ่เอ
อันนี้วางเครื่องคูโบต้านะครับเห็นไหมพี่ โอ้ตายแล้วต้องเจอกัน
นี่นะครับ
เครื่องหนีไม่กูเลยวะ
เอ็น แอล อาร์
วางนี้ก่อนแล้วปลดน็อตลงยกลง
เก่งปาร์คนะครับ ทอซิ่ง ปึ๊บ โอ้โห หล่อมาก วางเครื่องแล้วยังรอนะครับ
เอามาแค่ไหน
เดี๋ยวผมไปวันสองวันเนี่ยป้า
จับรถคนจับรถคน พ่อมันติดนะเดินหน้าหน่อยพ่อ
อ่าได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมวันสองวันนะครับตอนนี้ผมอยู่ปทุม
นี่น็อตมันเหรอใช่เหรอ เบอร์อะไรอ่ะ
ไหนพี่เขาตั้งแล้วก็ลองดูวิ่งหน่อยนะครับ นี่วายแม่ยานางนะครับ
ตั้ง
ถ้าชนะเขาเปิดเครื่องไหมลูกพี่นะ
หนึ่งสองสามเปิด
หนึ่งสองสามเปิดใช่ไหมอันอันนี้กติกาเขายังไงครับลูก
อันนี้ก็เจ็ดโอเพน
เก้าเจ็ด
โอเพน
โม โมแต่งได้ใช่ไหมครับ
ใช่
วาว เต็มที่เลยสี่สิบ
ลูกก็เจ็ดอย่างเดียว
ลูกเก้าเจ็ดอย่างเดียว
แต่วาววาววาวไม่ให้ทำ
ที่เหลือได้หมด
อ๋อที่เหลือได้หมด
ลูกก็เจ็ดอย่างเดียวที่เหลือ
อ๋อขอแค่ลูกเก้าเจ็ด วาววาวตามสบายเลยนะครับ แคมก็ตามสบายเลยแล้วแต่จะยก แน่นอนมาก อันนี้ความเร็วเนี่ยมันมันไวไหมพี่ถ้าอย่างทางอย่างอันเนี้ย
ก็ไว
เป็นร้อยร้อยกว่าเหมือนกันนะไหม
เป็นร้อยร้อยบวก
ร้อยบวก แน่นอนมากนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เฮ้ยแรงอ่ะ โอ้ได้เครื่องบิ๊ก ยังนะครับแหม สเต็ปนี้ เดี๋ยวค่อยดูนะว่าจะติดยากหรือเปล่านะครับ ถ้าชุดขนาดนี้นะผมว่าต้องมียากแน่นอนนะครับ เติมน้ำมันสักครู่นะท่านผู้ชม ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะครับ
เอาอีก เอาอีก
ยืดกันเบิดป้ายืดมาหน่อยมันชนเครื่องแล้ว
วัยรุ่นรวมช่างนะครับ
จับแล้ววะ
เอา โอ้โหรถรวม <laughs> ควันขาวเลยนะครับเหมือน บี ยี่สิบสี่ ที่ผมซื้อมาใหม่เลยควันอย่างนี้แหละ โอ้ติดหรือเปล่า ติดหรือยังติดหรือยัง ติดยังไม่ติดนะครับ ยังไม่ติด โอเคติดแล้วนะครับ สุดยอด เดี๋ยวค่อยดูนะว่าเครื่อง สูบเดียว กับใส่อีโก้งก็ดูนะครับเอ้ยไม่ใช่อีโก้ง เคยเห็นเทิร์นในอีโก้งอ่ะเออเอามาใส่คานสาม คอยดูนะครับผม อาจจะแรงน่าดู ผู้ขับขี่ต้องสวมหมวกนิรภัยด้วยนะครับเพื่อปลอดภัยเวลาขับขี่นะครับ โอ้โห เจอทางลาดยางเข้าไปวิ่ง สบายเลยอ่ะไม่อันนี้เลยอ่ะ ไม่โดดเลยนะครับ สุดยอดหายวับปกตา